สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องฝนฟอร์ดกัลปพฤกษ์อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องฝนค่ะจะมาแนะนำรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะราคา
เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ไปดูกันค่ะว่าแต่งอะไรกันบ้าง เริ่มจากกระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ พร้อมกับชุดครอบนะคะ เป็นสีดำด้านที่ลูกค้า request มาค่ะ แล้วก็ไปดูในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็ด้วยความฟอร์ดนะคะ จะเป็นรถยกสูงอยู่แล้ว และก็มีการ up นะคะ ยกสูงไปอีก สอง นิ้ว พร้อมกับใส่ปีกนกกับลูกปักกันโคลงเรียบร้อยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ยางตัวนี้ลูกค้าเน้นเป็นสายออฟโรด ก็จะใส่เป็นซีรีส์ยาง เอ็ม ที ค่ะ ไซส์ สามสิบสาม นะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กจะเป็นอ่าล้อแม็กเอลอ่าเอลเอ็มไฮค่ะ ซึ่งสวยงามแบบนี้เลยเท่ดุดันนะคะ และในส่วนของด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็แถมให้ลูกค้าไปเลยจะเป็นตัวเบ้ารองมือข้อมือจับนะคะ ไปกันค่ะ และในส่วนของด้านหลังก็จะมีที่ครอบไฟท้ายแถมให้เหมือนกันค่ะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ อยากได้รถเท่ๆแบบนี้นะคะ ติดต่อน้องฝน ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ค่ะ บ๊ายบาย คิดถึงฟอร์ดคิดถึงฝนนะคะ
Do you mind if I come through?